안녕하세요 สวัสดีค่ะ พบกับโบในช่อง Chanwoo Omma อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนไปส่งชนูที่โรงเรียนนะคะ วันนี้ชนูเขาใส่ชุดฮันบกค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเดี๋ยวเป็นวันหยุดยาวของเกาหลีนะคะ เด็กๆเขาก็มีกิจกรรมที่โรงเรียนเนาะให้เด็กใส่ฮันบกนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวโบจะไปส่งชนูก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้สายแล้วสายทุกวันเลย ไม่ใครตื่นสายโอ้ อืม안녕하세요ปะทำไมทรงผมเป็นอย่างนั้น ไหนมีเดี๋ยวพี่หวีผมให้ก่อนโอ้ยเพื่อนเขาก็ใส่กันหมดลูก อันเดผักชะโน 잘했어. 오. 엄마 천천히. 천천히. 오케이. 안녕하세요. 하나, 둘, 셋, 안녕. 안녕하세요. 하나, 둘, 셋, 안녕하세요. โอเค โอเค ไปไปไปโรงเรียนกัน 가자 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 ที่เกาหลีนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นวันซูซอกนะคะ เป็นวันหยุดยาวของเกาหลีนะคะ หรือว่าวันไหว้พระเจ้าของคนเกาหลีนั่นเองนะคะ ทุกคน หรือว่าวันไหว้พระจันทร์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะก็จะเป็นวันหยุดที่ยาวมากของคนเกาหลีนะคะ ก็คือหยุดติดต่อกันประมาณห้าวันนะคะ ทุกคน ก็เริ่มจากพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็ที่โรงเรียนเขาก็มีกิจกรรมให้เด็กๆเนาะ ให้เด็กใส่ฮันบกนะคะ โอเค ไปโรงเรียนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวสายนะคะ ไปค่ะ ไปแล้ว 안녕. 잘했어. 빨리 걸어봐. 가자. 잘했어. 아샤누 가자. 아샤누 가요. 샤누 봐봐. 샤누ขอดูหน่อย 샤누야. 엄마 카메라 봐봐. 안녕. 안녕하세요. 샤누 안녕하세요. อะไรตัวอะไรทิ้งทิ้งไทย อาถึงแล้ว ถึงโรงเรียนนะจ๊ะ 가자 왔어요. 가자 왔어요. 안녕. ไปไปโรงเรียนค่ะจ้าค่ะจ้าค่ะจ้า
일 영 칠 호를 호출합니다.
แน่ ชานุเลิกเรียนแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดแล้ว ได้อะไรมาไม่รู้ ได้ของขวัญ ได้อันนี้มาด้วยนะคะ ข้างในเป็นข้าวมั้ง อันนี้เป็นข้าวเหรอ ปลาปลา ก็จะ กลับบ้านลูก คุณครูให้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ สงสัยแบบเด็กร้อนอึดอัดเนาะ แม่ลืมถ่ายรูปกับหนูเลย เอามาลืมถ่ายรูปกับหนูเลยฉันดู ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน ไหนละต๊อก เอาต๊อกมาให้แกะให้ดูหน่อย อันนั้นวันจ้ะ อันยอง อันยองฮาเจียวฉันอวดติอ่านี่นะคะทุกคนต๊อกของชานู เดี๋ยวจะแกะ แกะดูข้างในนะคะ นี่นะคะ ทุกคนต๊อกของชานู อ่ะอยากแกะแล้ว โอเคโอเค จ้าลูกเขียววันนี้ กล่องสวยมาก 엄마 열어줄게. 찬우 먹고 싶어. 어 แกะยังไง อ๋อ ได้แล้ว จาน จาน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  떡 있네. 와, 찬 떡 먹을래? 이거 엄마 봐봐. นี่ไง 떡ของชานูอ่ะ ชานูอันจอกับลูก ชานูอันจอ นี่ไง ต๊อกของชานู ต๊อกก็เป็นแบบแป้งข้าวนะคะ เป็นข้าวเนาะ ข้าวแล้วข้างในก็มีไส้อ่ะหนูจะกินอันไหนโอตึงก็ชานูตึงก็หมูก็ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูแค่ทุกคนนี่ ต๊อกมีหลายสีนะ มีสีม่วง สีเขียว อันนี้สีชมพู ไม่รู้ว่าไส้อะไร อืม ไส้อะไรนะ น่าจะเป็นไส้ถั่ว คล้ายๆขนมเนาะ ไส้มะพร้าวบ้านเรา รสชาติไส้เหมือนเหมือน คล้ายๆไส้มะพร้าวบ้านเรานะคะ อร่อยจริง แต่ว่าตัว แป้งเขาจะมีความหนึบๆเนาะ หนึบๆแข็งๆนิดนึง นั่งข้างบนอยู่ค่ะ ก็บอกเลย อ่ะ มากินสิ มกก็มา อันนี้เราว่าเออ ต๊อกนะคะ ทุกคนก็เป็นขนมนะคะ ที่คนเกาหลีเขาทานในเทศกาลนี้นะคะ ทุกคน เวลาไหว้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยก็ต้องมีต๊อกนะคะ มี ต๊อกนะคะ ก็ทำมาจากข้าวนะคะ ทุกคนเป็นข้าวแล้วก็มาทำให้มันเป็นแป้งเนาะแล้วก็ทำเป็นขนมใส่ไส้ก็มีหลายไส้นะคะไส้ถั่วแดงไส้ถั่วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะทุกคนสำหรับชุดของชานูนะคะ ชุดนี้นะคะ โบก็ซื้อมาจากอ่าแบบจะเป็นกลุ่มแม่บ้านเกาหลีนะคะ ที่ขายแบบส่งต่อของใช้ของลูกนะคะ ทุกคนชุดนี้ก็ซื้อมาในราซื้อมาในราคา ห้าพัน วอนนะคะ ทุกคนถือว่าถูกมากนะคะ ทุกคนแล้วก็สภาพนี่คือยังใหม่เลยนะที่ซื้อมือสองมานะคะ ทุกคนเพราะคิดว่าชุดเนี้ยเด็กอ่ะมันใส่แป๊บเดียวมันก็โตแล้วเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใส่แค่ปีละครั้งนะคะ สภาพมันก็เลยยังใหม่ของเราเองก็เหมือนกันซื้อมาก็คือได้ใส่แค่ปีละครั้งนะคะโบก็เลยไม่ซื้อมือหนึ่งให้นะคะ ก็คือซื้อมือสองให้ แต่ว่า เป็นมือสองที่สภาพดีมากนะคะ ทุกคนการตัด ตัดเย็บอะไร cutting อะไรอย่างเงี้ยคือดีมาก คิดว่าชุดเนี้ยเจ้าของเก่าเนี่ยเขาน่าจะซื้อมาแพงนะคะ เพราะว่า นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม detail อะไรเขาเยอะมากนี่ค่ะทุกคนถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนคุ้มมาก โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะโบก็ต้องขอตัวลาไปก่อน <laughs> ลูก อย่าแกล้งแม่สิคะลูกอย่าแกล้งสิคะอย่าแกล้งแม่ ไป ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะโบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปวันหยุดยาวของเรานะคะ ที่จะถึงนี้มาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปไหนทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้โบด้วยนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย 안녕 สวัสดีค่ะ 안녕 안녕 ก่อน 안녕 ก่อน 뽀뽀 뽀뽀 뭐야 뽀뽀 뽀뽀 주세요 อ่ะไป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 주세요 โอ้อะไร อ่ะไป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  ไปไปโอ้ยทำไมทำไม ไปไปอ่ะนะทูเซไป